เป็นอยู่ทุกวันนี้แล้วเราแฮปปี้กับจุดที่เราอยู่อะ แค่นั้นก็พอแล้ว
ล่าสุดพี่อังก็ได้อัปเดตยอดขายธุรกิจ ซึ่งโฟมรู้สึกว่าพี่อังประสบความสำเร็จมาก แต่พี่อังได้แชร์เคล็ดลับหนึ่งมา แล้วโฟมว้าวมากก็คือพี่อังบอกว่าทำทุกอย่างให้ง่าย หนูก็เลยแบบ เอ๊ะ break through ประมาณว่ามันง่ายอย่างนั้นเลยเหรอแต่สิ่งที่พี่อังเล่าคือทำยอดขาย
อ่าฮะ
ทำออนไลน์ ทำ marketing ทุกอย่างพี่อังทำให้มันง่าย อยากให้พี่อังแชร์ตรงนี้นิดนึงว่าทำยังไงคือง่ายเสร็จแล้วก็สำเร็จเลยอย่างเงี้ย
โอเคโอเค โอเค ความสำเร็จของแต่ละคนอาจจะมีนิยามที่ไม่เหมือนกันเนาะ ซึ่งอันเนี้ยมันมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะว่าความสำเร็จของเราอะคือตรงไหน แต่ส่วนตัวไม่ได้มองว่าตัวเองสำเร็จแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองจะต้องสำเร็จด้วย
อืม
แค่เราแบบเป็นอยู่ทุกวันนี้แล้วเราแฮปปี้กับจุดที่เราอยู่อะ แค่นั้นก็พอแล้ว ทำยังไงที่เราจะทำธุรกิจแล้วให้มัน success ได้ในระดับหนึ่ง ส่วนตัวอังมองว่ามันคือการทำทุกวัน วันละเล็กๆน้อยๆ มันก็มีนะ คนที่แบบปุ๊บปั๊บแบบพันล้านก็มี แต่อังว่ามันน้อย แต่ที่มีเยอะกว่าคือการที่เราพยายามแล้วก็มีความทรหดในทุกๆวัน
ทรหด <laughs> ชอบคำนี้มากทรหดแสดงว่าเราเข้าใจกันดี
ใช่ เออ ชีวิตมันมันยากด้วยตัวมันเองอยู่แล้วอะ ดังนั้นถ้าเรามีสิ่งไหนที่เราสามารถทำให้มันง่ายๆได้ เราก็ทำแบบนั้น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราอยากขายของออนไลน์ เราก็ลองดูว่าช่องทางไหนบ้างที่เราสามารถลงมือทำได้เลยทันที ง่ายที่สุด ใช้งบน้อยที่สุด ก็ลองทำทางนั้น ลองแล้วก็วัดผล แล้วก็เรียนรู้ว่าสิ่งที่เราทำมาเนี้ยมัน work หรือว่ามันไม่ work ยังไง แล้วเราจะปรับยังไงได้บ้าง มันไม่มีหรอกนะที่ลองแผนแรกแล้วเฮ้ยมัน work เลย มีแหละแต่ว่าแบบต้องโชคดีมากๆ แล้วก็โอกาสแบบน้อยมากๆ
อืม
ที่เป็นส่วนมากนะก็คือลองแล้วก็ปรับแผน แล้วก็ลองใหม่ แล้วก็ปรับปรับปรับไปเรื่อยๆ จนเราเจอจุดลงตัว อันนั้นแหละที่จะทำให้เราไปต่อได้เรื่อยๆค่ะ
จึงมากก็คือปรับปรับปรับแล้วก็ชอบที่แบบพี่อังแบบว่าทำให้ง่ายตรงเนี้ย
ทำให้ง่าย
คือขายของออนไลน์หลายคนจะมี mindset ว่าเราคิดว่ามันยากแต่ความจริงอะเหมือนเวลาพี่อังอ่านคอนเทนต์เนี่ยนะคะตั้งกล้องมันง่ายเราคิดดูว่าเท่านี้เราไลฟ์ขายของแล้วเรามองว่ามันง่ายเขาเรียกว่าสิ่งที่พี่อังบอกโฟมก็คือมีวินัยนั่นแหละแต่พี่อังมี mindset ต่อมันก็คือพี่อังมองว่ามันง่าย
อ่าใช่ ใช่